ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่ london ไปดูกันเลย
วัคซีนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน KassyJ Wannabe YouTuber Hello from England.
Every day loves me.
วันนี้ก็บรรยากาศอากาศเย็นมากนะคะ เราก็เลือกที่จะมาดื่มข้างนอกอยู่ดี ดูฝูงอัลปาก้าพร้อมกับพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่บาร์แถวบ้านนะคะ สวยมาก แล้วก็ถึงเวลา tea time นะคะ เรามากันที่ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารจีนนะคะ สไตล์ noodle noodle อย่างนี้ค่ะ ตามแบบเอเชียของเรานะคะ แล้วก็ค็อกเทลน่ารักมาก ย้อนยุคนิดนึง เราก็มานั่งดูฝรั่งที่เคยมาไทยและอวดว่าฉันใช้ตะเกียบเป็นนะ ฉันเก่งมากกับฝรั่งที่ยังไม่เคยมาไทยค่ะ ระหว่างนั่งฟังฝรั่งขี้โม้เสร็จอาหารของเราก็มาพอดีเลย อารมณ์เหมือนฟิวชั่นนะคะ ฟิวชั่นระหว่างตะวันตก food แล้วก็เอเชีย food ค่ะ น่าทานมาก เช้าวันนี้ก็เริ่มต้นกันที่ตี 4เฮ้ย ไม่ใช่ หมูแจ๋วก็จะพาทุกคนไปดูรถไฟอังกฤษนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ london นะคะ รถไฟอังกฤษอันนี้คือบรรยากาศซูเปอร์มาร์เก็ตบนรถไฟนะคะ โดยของกินไม่อั้นนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์ก็ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ ดื่มได้เลยค่ะ ตามใจเลย seat ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็น london ครั้งแรกของเราไปกับเพื่อนสองคนนะคะ ขออนุญาตไม่ถ่ายเขาแล้วกันเนาะ เพราะว่าให้ private เขา รถไฟก็จะนี่ค่ะ ที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้เลย วิวข้างนอกนะคะ วิ่งบนรางรับกระแสไฟจากด้านบนนะคะ อารมณ์คล้ายๆ Airport Link บ้านเรานะคะ ดูมีความรู้เนาะ show off ความรู้เฉย ฉันก็ขับเป็นทุกคนเชื่อไหมนี่
มึง london วะ
แล้วเราก็มาโผล่ที่สถานียูตันนะคะ เดินชมบรรยากาศรอบๆไปที่จริงเราสามารถ take underground ได้แต่ว่าเราเดินชมเมืองไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นบรรยากาศจากสถานีรถไฟที่เรา take off ลงมานะคะ เราก็จะเดินไปโรงแรมนะคะ ดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Enjoy everyone ให้ภาพทั้งหมดเล่าเรื่องเองนะคะ
Yeah. I don't wanna lie, I'm so lonely. I don't wanna cry, but you already told me that our love is gone. I was freaking dumb. No more love sign, so please, please tell me why you fucking leave me. That I just wondering you was the only one. Nowadays you don't need my love. I've been crazy for.
อันนี้คือประเทศลอนดอนนะคะ ประเทศลอนดอนกรุงลอนดอนค่ะ อันนั้นมี bubble tea อยู่ด้วยค่ะ bubble tea อันนี้รถเมล์ที่ เราตามหานะคะ แล้วก็ตู้โทรศัพท์ที่เราตามหา No vaccine passport นะคะ
แถวนี้คือแถวโซโฮนะคะ ใกล้กับโรงแรมที่พักของเราเลย หรือใกล้กับสถานีพิดิคอรี่นะคะ อันนี้โคตรเท่ น้องหมาก็มาประท้วงนะคะ
Every day loves me. Like I'm the very
เฮ้ย ถึงที่พักสักที เดินขาลากมาทั้งวัน See you next episode, guys. Goodbye. Have a good one.